ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัตินั้น มหาอำนาจตะวันตกได้แผ่อิทธิพลทางการเมืองและการค้าเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอังกฤษได้ยึดครองปีนัง สิงคโปร์ และพม่า ราชอาณาจักรสยามจึงเข้าสู่ช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของการเผชิญกับภัยรูปแบบใหม่ ของการปรับเปลี่ยนจากสยามเก่าสู่สยามใหม่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงสามารถนำพาพระราชอาณาจักรผ่านพ้นภัย ด้วยพระบรมราโชบาย ในการปรับปรุงและสร้างความรุ่งเรืองเข้มแข็งให้ประเทศในทุกด้าน จนเป็นยุคทองแห่งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ด้านการปกครอง ทรงปราบปรามศึกยวนและศึกเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ได้เรียบร้อย โปรดให้จัดสร้างป้อมปราการเรือรบ จัดระบบปกครองหัวเมืองใหม่โดยยกบ้านขึ้นเป็นเมืองเช่นที่ภาคอีสาน พร้อมกันนั้นทรงปราบฝิ่นอย่างเด็ดขาด ด้วยพระปรีชาสามารถด้านการค้า ทรงสร้างความเข้มแข็งมั่งคั่งด้วยการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการวางระบบภาษีนายอากร ทรงทำสนธิสัญญาทางการค้ากับอังกฤษและสหรัฐอเมริกา เป็นการทำสนธิสัญญาการค้าและการเจริญทางพระราชไมตรีกับชาติตะวันตกเป็นครั้งแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงพัฒนาพืชผลสินค้าเกษตรไปสู่อุตสาหกรรมส่งออกเช่นน้ำตาลทรายข้าวและพริกไทย จนถึงอุตสาหกรรมต่อเรือ คุณูปการใหญ่หลวงในการทรงวางรากฐานทางการค้าไว้เมื่อ200 ปีมาแล้ว ปวงชนชาวไทย จึงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการค้าไทยเมื่อพุทธศักราช 2551 ที่สำคัญ เงินที่ทรงออมไว้จากการค้าซึ่งเรียกว่าเงินถุงแดง ได้ใช้เป็นเงินค่าปรับให้แก่ฝรั่งเศสเมื่อวิกฤตการณ์ร.ศ. 112 ในรัชกาลที่ 5 พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งคือ การสร้างความเข้มแข็งทางสังคม ด้วยการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทรงสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์วัดต่างๆไว้ 73 วัด โปรดให้สร้างสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมที่เป็นสัญลักษณ์และสีสง่าของแผ่นดิน ทรงส่งเสริมให้วัดเป็นสถานศึกษา โดยเฉพาะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พุทธศักราช 2551 องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้ประกาศยกย่องให้จารึกวัดโพเป็นมรดกแห่งความทรงจำโลกแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตลอดเวลา 27 ปีแห่งการครองราชย์ จึงเปี่ยมไปด้วยพระราชภาระอันหนักยิ่งในการบำรุงรักษาพระราชอาณาจักรและราษฎร จนลุถึงพุทธศักราช 2394 วันพุธที่ 2 เมษายน พระองค์เสด็จสวรรคต โดยได้มีพระราชดำรัสสุดท้ายก่อนสวรรคตไว้ด้วยความห่วงใยแผ่นดินและอาณาประชาราษฎร์ว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่า ก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีอยู่แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียทีแก่เขาได้การงานสิ่งใดของเขาที่คิดไว้ ควรจะเรียนเอาไว้ก็เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปทีเดียว